สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง ถามคำเดียวผมจะทานหมดไหมเอาละพี่ตุ๊
ฮะ
โอ้ยมันดูดีมากๆเลยนะ
ครับ
ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ่ายภาพกันเพลินๆก็ถ่ายมันมีจุดมากมายหลายจุดให้เราไปถ่ายภาพกันอัพโซเชียลกันทั้งวันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมเพราะมันสวยงามสีสันแบบรุนแรงมากชอบจริงๆเลยแต่พอเดินเหนื่อยๆแล้วนะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นโซนของร้านอาหาร
ฮะ ใช่ครับ
ที่นั่งก็จะสบายๆเป็นกันเองมีชิงช้ามีอะไรให้เลือกแล้วแต่เลย
ฮะ
บวกโหอาหารมากมายหลายเมนู
เมนูอาหาร ครับ
ไล่เลย
ไล่ก่อน
จากตรงนี้ก่อนเลยครับผม
นี่เป็นข้าวซอยสูตรพิเศษ
คือ
มาเหนือมันต้องกินข้าวซอยอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องแล้ว
แต่เรามีสูตรพิเศษคือใส่นมแกะไปด้วยคือใช้ตัวนมแกะเนี่ยแทนตัวกะทิ
โอเคครับผมแล้วก็มีเครื่องเคียงเหมือนกันเลยคือโอเคมีผักดองจอผักกาดก่อนครับอันนี้
ครับ ใช่ อันนี้ผักกาดดองไม่ใช่ฮะ
บดใจผักกาดดองเฉยๆนะครับผมนะครับจะไม่ใช่จอผักกาดนะครับแล้วอันนี้คือ
<laughs> ยังไม่ใช่จอครับ ฮะ อันนี้คือลาบเนื้อแกะ
โอ้ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ฮะจะเป็นลาบแนวเหนือๆหน่อย
อ๋อ
อันนี้เนื้อแกะย่างครับ
เนื้อแกะย่าง
ครับผม
น้ำลายไหลเต็มไปหมดเลย
<laughs>
อันนี้ไฮไลท์ใช่ไหมเนี่ย
สเต็กเนื้อแกะ ใช่คือมาที่นี่ทุกคนส่วนมากจะ
ไฮไลท์เลย
ที่ตัวนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหมครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความสุกความดิบของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นมาตรฐานคือมันต้องสุกเลยใช่ไหมมันสามารถแบบเป็น
ครับผม
rare medium rare
ก็ ได้ครับมีเดียมแร แล้วแต่ลูกค้า
well done แล้วแต่ลูกค้า
ใช่ครับ
อันนู้นคืออะไรครับ
ตัวนี้หมูทอดแต่เป็นสูตรพิเศษคือเราจะไปหมักนมแกะก่อนก็คือหมูหมักนมแกะแล้วมาทอด
อือฮึ นุ่ม
นุ่มกว่ามีความหวานความหอมพิเศษที่ต่างจากหมูทอดอื่นๆ
ผมอยากจะทานเอาอันนี้กันเดี๋ยวผมขอสักเมนูแล้วกันผมต้องการรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงถ้าผมจะต้องทานอะไรจริงๆเลย
ได้ครับ
ควรต้องซัดอันไหนก่อนครับ
เอาเรียกน้ำย่อยก่อนเอาลาบก่อนก็ได้ครับ <laughs> เพราะว่ารสชาติมันจะ
ครับผม ลาบก่อนเลยนะครับผมนะผมขออนุญาตนะผมขออนุญาตนะ
จัดจ้านมันจะได้เรียกน้ำลายออกมา
ฮะ มีคำถามด้วยว่ามีลูกค้าที่แบบไม่เคยลองทานเนื้อแกะมาก่อนเลยแล้วลองมาทานแล้วก็แบบ
มีค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าถ้าพูดถึงเนื้อแกะบ้านเราเนี่ยคือคนยังไม่ค่อยคุ้นเคย
ใช่
นะครับจะมีบางท้องที่เท่านั้นหรือบางส่วนมากก็คืออยู่ในโรงแรมที่ใหญ่ๆหน่อย
อือฮึ ครับผมอะฮะ
ครับก็บางคนเขาก็เอ๊ะมีด้วยเหรอเงี้ยเขาก็มาลอง
อือฮึ ลองดู
ลองแล้วก็ติดใจบางคน
แต่เขาก็ต้องเวลาที่เขาลองก็ต้องมีคนบอกเฮ้ยแต่ได้เราได้ข่าวว่ามันมีกลิ่นสาบเหม็นไม่ใช่เหรอ
เออ กลิ่นสาบ ครับเราก็ต้องบอกเขาว่าอันนี้ไม่สาบเรามีสูตรพิเศษเราก็ต้องพยายามบอกเหมือนว่าชักชวนเขาหน่อย
อา พอเวลาเขาลองไปคำแรกตูมเข้าไป
ก็
หมดจานเลย
ครับไป <chuckles> คือแบบขอโทษครับกระดูกนี่ไม่เหลือเนื้อ <laughs>
<laughs> กระดูกนี่นะแทะแบบ เห็นบอกคุณผู้ชมครับว่ามันอร่อยจริงๆนะผมว่าเฮ้ย
ครับ
ถ้าแบบสามารถทำให้กลิ่นสาบมันหายไปได้โอ้โหขายดี อื้อหือ
<chuckles>
พอก่อนเดี๋ยวมันจะยาวนานไปกว่านี้นะครับผมเอาละครับตอนนี้ พูดคุยกันก่อนว่า ฟาร์มแกะฮักยู
ครับ
เปิดทุกวันหรือเปล่า
ของเราเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดเลยนะฮะก็เวลาในการเปิดนะครับก็
อืม อ่า
8:30 ถึง 1 ทุ่ม
8:30อ๋อถึง 1 ทุ่มเองเหรอ
ครับ 1 ทุ่มครับ
แล้วหลังจากนั้นโหมันน่าจะไปพัฒนากันต่อถ้าเปิดเป็นร้านอาหารยามค่ำคืน
ก็ อนาคตอนาคตอนาคตดูไว้ก่อน <chuckles>
อนาคต อาจจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆในอนาคต
ครับ ครับผม
อย่างนี้นี่เองเอาละวันนี้ก็ถือว่าสนุกสนาน
ฮะ ครับ
ได้ความรู้เยอะนะครับผมแล้วก็ได้มุมมองในการทำธุรกิจใหม่ๆแปลกๆนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าจบเภสัชกรมามีความฝัน
ครับผม ฮะ
ไม่มีความรู้
ฮะ
แต่กล้าที่เสี่ยงตูมลงมาเลยแล้วก็ลองผิดลองถูกแล้วก็มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆแต่อย่างที่บอกนะครับว่าคนก็สำคัญ
ครับ ครับผม ใช่
ในการขับเคลื่อนธุรกิจของเราก็เรียนรู้กันต่อไปทุกวันนี้ก็ถือว่า
ใช่
ประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ผมว่าระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ในความคาดหวังเราเราก็อยากให้มากกว่านี้คือความคาดหวังเราคืออยากให้ทุกคนเหมือนมันเป็นสถานที่ในใจเวลาทุกคนมาเที่ยวภาคเหนือเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนึกถึงเราก็ขอแวะสักนิดหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ อืม อืม
มันมีความพิเศษอะไรบางอย่างที่สามารถดึงเขาให้เข้ามา
อือฮึแต่ผมเชื่อนะครับว่า
ได้อย่างเงี้ยครับ
พลังงานพลังของโซเชียลหรือว่าพลังของรายการอะไรก็ตามแต่จะทำให้ที่เนี่ยโอ้ดังดังผมเชื่อว่ายังไงคือต้องดังเพราะว่าผมมาเห็นครั้งแรกนะผมยังแบบว้าว
อา โอ้ครับ
เฮ้ยมันสวยจริงๆคุณมาเถอะสักครั้งคุณขับรถลงเนี่ยลองแวะสักพักหนึ่งสัก10
<chuckles> ครับ ครับ
นาทีเรามาซึมซาบบรรยากาศตรงนี้แล้วคุณก็จะรักเขาจะรักแบบว่าฟาร์มแกะฮักยูอย่างแน่นอนเอาล่ะวันนี้เต็มที่แล้ว
ครับ เออ ครับ
ถ้าคนเขามากันไม่ถูกมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
อ๋อมีครับยังไงโทรมาได้ที่ 083-947-5349 ครับ
เบอร์อะไรเอ่ย ครับ อือฮึ โอเคครับผมก่อนจะจากไปกันจริงเลยนะพี่ตุ๊นะฝากถึงคุณผู้ชมรายการของเราหน่อยจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้พี่เรื่องการทำธุรกิจเรื่องของสถานเรื่องอะไรก็ได้พี่ลุยเลยครับอือฮึ
เออได้ งั้นก็ขออนุญาตฝากที่นี่แล้วกันนะครับก็ที่จริงผมว่าถ้ามาเที่ยวภาคเหนือผมว่า
อ่าฮะ
ปีหนึ่งอ่ะทุกคนก็มี plan อยู่ละโดยเฉพาะหน้าหนาว
อ่าฮะ อืม
ก็ ถ้ามาเที่ยวเนี่ยยังไงก็ผ่านที่นี่ก็ผมว่าที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่น่าจะแวะพัก
อืม อ่า
ก็อย่างน้อยก็เหมือนขับรถมาพักนึงละแวะสักนิดนึงเพื่อผ่อนคลายถ่ายรูป
อือฮึ
แล้วก็ผมก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่จะตอบสนองไม่ว่าจะเป็นดูแลเรื่องสุขภาพทั้งภายในและภายนอก
โอ้โห ครับผม
ทั้งอาหารการกินรวมถึงเครื่องสำอาง
ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับไม่แพงเลย
ใช่
ถูก มากๆผมบอกเลยครับว่าครับพวกตัวแทนจำหน่ายต่างๆนานานะครับแวะกันมาเยอะๆเลย
<chuckles>
<laughs> คุณจะเจอของดีแล้วก็ไปขายกันมากมายมหาศาลรวยเละแน่นอนเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับ
ครับ
Toyota Hilux Vigo Champ TRD Sportivo นะครับพาเราเดินทางมาถึงที่นี่ครับฟาร์มแกะฮักยูลำปางหนาวมากนะครับและต้องขอขอบพระคุณนะครับที่พักที่ผมนอนและสบายใจเหลือเกินทีมงานทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับผม At Home Boutique นั่นเองนะครับผมใครมีเรื่องราวดีๆนะครับโทรมาเลยครับที่เบอร์ 0838424509 นะครับแอดมินเสียงสวย น่ารัก ไม่หลับไม่นอนนะครับผม แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจของเราด้วยนะครับผมสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กันที่จังหวัดลำปางเรื่องราวของแกะครับแต่ไม่ใช่แกะแบบนี้เป็นแกะสลักรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนห้ามพลาดนะจ๊ะลาไปก่อนสวัสดีครับผมขอบคุณมากนะพี
สวัสดีครับ
่